เอโย what's up สวัสดีครับ ผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะ วันนี้นะครับผมจะพามารีวิวรถเข้าใหม่ 1 คันนะลูกค้า เป็นรุ่น YAMAHA YZF R15 นะครับผมนะ คันนี้สวยๆเลยนะครับลูกค้ามีของแต่งมาให้เล็กน้อยนะชุดสีตัวรถนะ เป็นสีน้ำเงินสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมเครื่องยนต์ 155 cc VA นะฮะท่อได้มาเป็นท่อแต่งของอะไรไม่ทราบนะ ไปดูกันเอาเองนะรถสวยๆสภาพดีๆเลยนะครับลูกค้ามีชิวหน้าแต่งแล้วก็ที่อุดกระจกแต่งมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะ สีที่อุดกระจกนี่เข้ากับโช้คหน้าสุดๆไปเลยโช้คหน้าเป็นโช้ค upside down สีทองสวยๆแบบนี้นะลูกค้า ดอกยางหน้าหลังมีมาให้พร้อมใช้งานนะฮะไฟหน้า LED สว่างๆเลย เครื่องยนต์ฝั่งนี้สะอาดกริบครับลูกค้ารถอาจจะมีร่องรอยตามการใช้งานมาบ้างนะฮะเป็นเรื่องปกติของรถมือ 2 เลยนะ แต่สภาพโดยรวมคือยังสวยๆครับลูกค้า โซ่สเตอร์นี่สะอาดกริบเลยครับผมท้ายเดิมๆสวยๆเลยนะลูกค้าทรงดีมากนะใครที่กำลังหารถทรงสปอร์ตสวยๆขับอยู่นี่ผมแนะนำเลยเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันหน่อยดีกว่านะครับผมนะ เลขไมล์เจ้าคันนี้นะอยู่ที่ 29,000 โลครับลูกค้าเรามาฟังเสียงท่อแต่งกันหน่อยนะฮะ สตาร์ทง่ายๆเลยครับผมทีเดียวติดเลยนะท่อลั่นๆเลยครับผม ประมาณนี้เลยนะท่อลั่นๆเลย เจ้าคันนี้นะฮะมีเล่มพร้อมเอกสารครบแล้วนะฮะหากใครสนใจนะครับช่องทางการติดต่อของผมอยู่ด้านบนเลยครับ